แปลกแต่จริง พบปลาดุกเผือกสีขาวจำนวนมากอาศัยอยู่ที่ท่าน้ำวัดหนองเคี่ยมเขตอภัยทาน พบปลาดุกเผือกจำนวนมากอาศัยอยู่ที่ท่าน้ำวัดหนองเคี่ยมเขตอภัยทาน เจ้าอาวาสและพระลูกวัดนำอาหารมาเลี้ยงวันละสามเวลา ในวันนี้ที่คลองบ้านนาที่ท่าน้ำวัดหนองเคี่ยมหมู่ที่หนึ่งตำบลป่าขะ อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีพระสงฆ์นำอาหารเม็ดและข้าวสุกจากการบิณฑบาตนำมาให้ปลาดุกสีขาวจำนวนมากและสีดำอยู่ตามธรรมชาติที่ท่าน้ำวัดหนองเคี่ยมซึ่งเป็นเขตอภัยทานสัตว์น้ำ ผู้สื่อข่าวจึงลงพื้นที่ไปที่วัดหนองเคี่ยมตามที่ชาวบ้านได้แจ้งมาพบพระมหาเอกมล ทิติโกเจ้าคณะตำบลบ้านนาเจ้าอาวาสวัดหนองเคี่ยมและหลวงตาชัยพร อิทธิธรรมโมพระลูกวัดได้พาผู้สื่อข่าวไปดูปลาดุกเผือกที่ท่าน้ำของวัดหนองเคี่ยมพร้อมอาหารเม็ดมื้อเย็นไปเลี้ยงปลาดุกเผือกสีขาวและสีดำที่โผล่ขึ้นมากินอาหารที่พระสงฆ์นำมาเลี้ยงเป็นจำนวนมาก โดยพระสงฆ์จะนำอาหารมาเลี้ยงปลาวันละสามเวลาคือในช่วงเช้าช่วงบ่ายและช่วงเย็น เมื่อปลาดุกกินอาหารอิ่มแล้วก็จะลอยตัวเห็นพื้นท้องสีขาวลอยน้ำอยู่จากการให้สัมภาษณ์ของพระมหาเอกมล ทิติโกเจ้าคณะตำบลบ้านนาเจ้าอาวาสวัดหนองเคี่ยมได้เล่าว่าปลาดุกเผือกสีขาวนี้เป็นปลาที่อาศัยอยู่ในลำคลองตามธรรมชาติมานานแล้วและมีผู้ใจบุญนำปลาดุกสีขาวสีดำมาปล่อยที่ท่าน้ำเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ ปลา จึงเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากและทางวัดได้เลี้ยงไว้ให้อาหารวันละสามเวลาปลาก็เริ่มตัวใหญ่ขึ้นซึ่งทางวัดหนองเคี่ยมได้จัดให้เป็นเขตอภัยทานสัตว์น้ำห้ามจับปลา
แต่ทุกก็เจริญพรโยมนี่ก็ท่าน้ำวัดหนองเคี่ยมนะโยมท่าน้ำวัดหนองเคี่ยมก็พอดีมันเหมือนไอ้ทิศหนูพอดีเพิ่งมาทำบุญเมื่อวันพระก่อนว่ามาเห็นพอดีเพราะว่ามันจะปลาดุกเผือกโยมก็แม่น้ำธรรมชาติเนาะอันนี้ท่าน้ำวัดหนองเคี่ยมก็ไหลลงสู่ตลาดบ้านนาเนี่ยแหละแล้วก็หลวงตาให้อาหารทุกวันนี่หลวงตาพรวัดหนองเคี่ยมเลยมือให้อาหารเลย แต่ก็ปลาปลาก็เป็นปลาธรรมชาติโยมเพราะว่าญาติโยมก็มีมาปล่อยอะไรต่างๆ ที่ปล่อยกุ้งหอยปูปลาเต่าตะภาพปลาไหลอะไรเงี้ยเนาะมาซื้อจากตลาดมาปล่อยหลวงตาให้อาหารทุกวันปลาดุกอันนี้
เราเห็นปลาดุกปลา
แล้วก็ปลาดุกเผือกเยอะหน่อย
เยอะนะ
นะปลาดุกเผือกเนี่ยก็มันมาอยู่ในธรรมชาตินะโยมให้อาหารทุกวัน ก็ทั้ง อาหารเม็ดแล้วก็ข้าวสุกที่เหลือจากการบิณฑบาตทุกวันหลวงตาให้ทุกวันในมือให้ทุกวันแต่ก็มีรูปอื่นมาช่วยกันให้ด้วยแต่หลวงตาเนี่ยประจำให้อาหารก็เยอะเลยนะปลาดุกเผือกที่ที่ญาติโยมเห็นกันเนี่ย วันหนึ่งสองสามรอบนี่รอบที่สาม
รอบที่สามแล้ว
หลวงตาให้ถามหลวงตาบอกให้ไปสองรอบแล้ว รอบนึงก็ช่วงเช้าแล้วช่วงเช้ากลางวันแล้วก็ช่วงนี้ช่วงเย็นนี่นี่รอบสามก็รู้สึกจะอิ่มแล้วนอนนอนอยู่ใต้น้ำกันแล้วนะก็ถือว่าปลาดุกเผือกเยอะหน่อยปลาธรรมชาติโยม เรียกว่ามาอยู่กันก็ให้อาหารเป็นเขตอภัยทานวัดหนองเคี่ยม นะก็รอบๆเลยก็ ทางวัด ก็ปล่อยนะก็ถือว่าเป็นเขตที่ญาติโยมตั้งใจว่างก็มาสามารถมาให้อาหารปลาที่ท่าวัดหนองเคี่ยมได้นะก็ปลาดุกเผือกเยอะหน่อยนะเป็นปลาดุกเผือกที่ว่า โตตัวใหญ่ๆนะโยมนะก็โอ้โหถือว่าตัวใหญ่เลย ก็เยอะนะก็ ญาติโยมไม่ได้ว่างก็เชื้อเชิญเจริญพรนะก็ว่างก็มาให้อาหารปลากันก็ ปลาดุกเผือกที่ท่าน้ำวัดหนองเคี่ยมของเรา เนาะก็ถือว่าเป็นการ เขตอภัยทาน นะก็ขออนุโมทนาด้วย
news24 สมบัติ เนินใหม่ รัชนนท์ เนินใหม่ ผู้สื่อข่าวจังหวัดนครนายก สุกัญวลีสุวรรณรายงาน